จังหวัดอำนาจเจริญ
เริ่มจากคน
มีพัฒนากรรุ่นพี่ๆ ได้สร้างสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชุมชน คนในหมู่บ้านชุมชนยังกล่าวขวัญถึงมาจนกระทั่งทุกวันนี้ เช่น ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ 13 ของเรา นางชูสมรัตนนิต ท่านก็เริ่มทำงานพัฒนาชุมชนครั้งแรก ปีพ.ศ. 2520 ที่ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ สิ่งต่างๆที่สร้างไว้จึงเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานของพัฒนากรรุ่นน้องได้ก้าวต่อไป เป็นนักพัฒนาอุทิศตน พัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
สร้างชุมชนอย่างยั่งยืนร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยืน
นักพัฒนาอุทิศตน ด้วยการตั้งปณิธาน 1 คน 1 ปณิธานความดี ในการตั้งใจทุ่มเทอุทิศตนในการทำงานพัฒนาคน จัดกิจกรรมที่ 1 พี่สอนน้อง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต อำเภอเมือง กิจกรรมในงานประกอบด้วย การแสดงนิทรรศการของกลุ่มออมทรัพย์ดีเด่น กิจกรรมเครือข่าย และผลสำเร็จของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การจัดทำต้นไม้ออมทรัพย์ และการจัดเวทีเสวนากลุ่มออมทรัพย์ดีเด่นจำนวน 5 กลุ่ม
ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่ เริ่มที่ปากท้องและเชื่อมโยงไปที่จิตใจ ควบคู่กันไปด้วยคุณธรรมนำใจพัฒนา
กิจกรรมที่ 2 รวมพลคนออมทรัพย์ อำเภอชานุมาน กิจกรรมในงานประกอบด้วย การแสดงนิทรรศการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และการเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ บริหารจัดการกลุ่ม
ไทยได้ยัดยืน ได้กินอิ่มหลับตื่นอย่างสุขใจ สร้างไว้ให้ไทยทุกคน
50 ปี
กิจกรรมที่ 3 ตามรอยธนาคารข้าวชุมชน บนความพอเพียง อำเภอปทุมราชวงศา กิจกรรมในงานประกอบด้วย การรวมข้าว การบายศรีสู่ขวัญข้าว การแข่งขันการกินข้าวฮางทรงเครื่อง การมอบประกาศเกียรติบัตร แก่ธนาคารข้าว ที่มีการบริหารจัดการดีเด่น การจัดแสดงนิทรรศการธนาคารข้าว
ชน กรมการ พัฒนาชุมชน กรมการ พัฒนา
กิจกรรมที่ 4 สืบสานตำนานพช ทุนชุมชนสู่คนเข้มแข็ง อำเภอเสนางคนิคม กิจกรรมในงานประกอบด้วย แสดงนิทรรศการของกองทุนชุมชน การเสวนา ทุนพัฒนาคนสู่ชุมชนเข้มแข็ง
ใส่ใจรากฐานตัวอาคารก็มั่นคง ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่
กิจกรรมที่ 5 โครงการสตรีอาสา เทิดไท้องค์ราชินี 50 ปี กรมการพัฒนาชุมชน กิจกรรมในงานประกอบด้วย การมอบใบประกาศให้กับสตรีดีเด่นระดับอำเภอ การจับสลาก มอบของที่ระลึกขององค์กรสตรี
ร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยืน ได้กินอิ่มหลับตื่นอย่างสุขใจ
กิจกรรมที่ 6 กึ่งศตวรรษพัฒนาชุมชน สืบสานตำนาน ผ้าไหมร้อยดวงใจสตรีศรีเมืองป่า กิจกรรมในงานประกอบด้วย